We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up.
อันไหนสุด อันไหนสุด
ห้ากระเป๋าใบนี้จะรับหรือจะแลกถ้าตอบบอกว่ารับก็เอากระเป๋ากลับบ้าน
พี่แป้งเลือกอะไรดีคะ นี่รางวัลของวันนี้นะคะ
กลับบ้านไปเลยแต่ถ้าตอบบอกว่าแลก
รางวัลใหญ่ของวันนี้ก็คือมีใบนี้นะคะ
ก็จะเอาชื่อต่อไปใส่ในโหลเพื่อชิงรางวัล
และ
หนึ่งล้านบาทแล้วก็กระเป๋าอีกประมาณมูลค่าเก้าแสนกว่าบาทครับก็คือแต่ถ้าจับแล้ว
และ ทองสามสิบบาท ใครจะได้ ใครจะได้คะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปถึงรางวัลใหญ่แล้วต่อไม่มีชื่อเลยก็คือกลับบ้านมือเปล่าครับ
ถ้าอ้ำได้อ่ะอ้ำได้อ้ำจะร้องเพลงให้
เราจะไม่มีรางวัลปลอบใจทั้งสิ้นนะ
อยู่จะร้องเพลงทั้งคืน
ฟังนะ อย่ากลับบ้านนะ
ไม่กลับบ้านจะรอฟังเพลง
ต้องตัดสินใจดีๆนะครับว่าจะรับหรือจะแลก
ห้าเพลงรวดเลยอ่ะ
ห้าเพลงเลยเหรอ โอเค
ใช่
ขอให้อ้ำได้
พูดเรานะ พูดเรานะมีในวิดีโอ
อะไรนะครับ
พี่แป้งพูดแล้ว
นี่เป็นวิดีโออยู่เหรอคะ
รู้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 
ว่าถ้าเกิดอ้ำได้เนี่ยเขาจะร้องเพลงทั้งคืนห้ามกลับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะผมจะบอกบ้างไม่บอก
อ้ำกลัวพี่
บ้าน
บ้างแล้วแต่อารมณ์นะฮะ
แป้งจะปิดบ้านอ่ะไม่ให้ร้องต่อ
พี่อยากให้อ้ำได้อ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่โชคชะตา
อยาก
เฮง
กำหนดไว้
ให้อ้ำได้ไหมอ่ะ
เฮงรวยรวยปัง
ทำไมอะอ้
หนูก็อยากได้ค่ะพี่แป้ง
สวยด้วยนะหนู
ของรางวัล อยากได้ อาจารย์มีอะไรจะแนะนำในช่วงสุดท้ายนี้ก่อนที่จะมีการจับฉลาก
จริงๆแล้วพี่แป้งก็ให้หนูมาเลยไม่ให้หนูจับก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเองสักครู่หนึงนะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ได้ครับ
พอดีคุณอ้ำมีคนมาจีบพอดีแล้ว
เรา อีส้มจุก
กูไม่น่าออกก่อนนะ โอเค
อย่าด้วยถือ
โอเคพี่พี่
ถือให้ดู
เดี๋ยวลงมานะครับเดี๋ยวผมมีเทคนิคนิดหน่อยโอเค และผู้ที่ได้รับกระเป๋ากลับบ้านมูลค่าแปดแสนบาทก็คือ
เราเทียบไม่ได้เราก็ไม่เอาเฮ้ยไม่ได้เราเอา
พี่แอฟครับ
ให้พี่แอนเรียกสาว
พี่แอฟครับ
เดี๋ยวเราสองคนดีกว่า
ไปนั่งดูไปนั่งดู พี่แอฟ ไปรอทองอยู่ข้างนู้นครับไปรอทองนะไปรอทอง เหลือสองคนฮะเหลือสองคนฮะจับมือแบบประกาศ และคนที่รับกระเป๋าใบนี้ก็คือ พี่แอฟไปรอทองนะพี่แอฟไปรอทองนะ
ไม่แล้วเธอได้อะไรไปคะ
ไปรอทองนะไปรอทองครับ เขาก็คือ อัมพัชราภา เมื่อกี้หมอช้างบอกว่า
ให้พี่แอนเรียกสาว
พี่แอฟครับ
เดี๋ยวเราสองคนดีกว่า
ไปนั่งดูไปนั่งดู พี่แอฟ ไปรอทองอยู่ข้างนู้นครับไปรอทองนะไปรอทอง พี่แอฟครับได้เลยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ ส่วนพี่แอนครับ กังหันชัยกงครับพี่แอนกังหันชัยกงครับ
แอนที่หนึ่งทุกปีอ่ะ
เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะสัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะ
แฟนก็มีแฟนก็มีกระเป๋าไอ้ทองก็ได้
พี่แอนครับมีอะไรจะพูดไหมฮะ
คือเหนื่อยเหนื่อยฟรีอ่ะ
แกพี่แอฟทักษร เออพี่ต๊อกไม่เกี่ยวฮะ
สามอันเลยค่ะ น้องนนท์มาช่วยถือ น้องนนท์มาช่วยถือเลยค่ะ
ของพี่แอฟได้ค่ะลูก
โอ้ยสุดยอด สุดยอดสุดยอดโชคดีนะครับ พี่
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ